สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK มาแนะนำรถยนต์ราคาเบาๆนะคะ คันนี้เป็น Nissan almera ค่ะ รถปี 2012 ราคาเพียง 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะ ประหยัดมากๆเลยนะคะทุกท่าน ประหยัดทุกการเดินทางค่ะ เครื่องดี ประหยัดมากๆ เกียร์ธรรมดา ช่วงล่างแน่น เกียร์ดี แอร์เย็นค่ะ ภาษีเต็มนะคะ เอาไปใช้งานกันคุ้มๆเลยนะคะทุกท่านในราคา 99,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ สามารถเจรจาต่อรองกันได้ด้วยค่ะ ขายในราคาตัดสดค่ะทุกท่าน เล่มเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนนะคะ Nissan almera กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ค่ะ สนใจดูรถได้ที่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขาย และมีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปด้วย ท่านใดที่สนใจยังไงนะคะ ท่านสามารถติดต่อทักเข้าไปคุยโดยตรง และไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านค่ะ ทางเราเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ